ได้ยินไหมตะกี้
ยังไงฮะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินแล้วรู้สึกไม่มีกำลังใจในการเล่นเกมเลยฮะ
คือนอกจากเขาบอกว่าคุณจะอยู่ด้านหลังแล้วเขาบอกว่าคุณอายุเยอะแล้วด้วย
พี่พี่เป็นคนพูด
ผมได้ยินคำนี้จากปากคุณ
พี่ไม่ได้พูดพี่ย้ำจาก อ่ะไม่อยู่ทีมเดียวกันละ อ่ะอ่ะไม่มีใครพูดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้พวกคุณ
พี่คิดเองเลยเลย
เมื่อกี้พวกคุณพูดหรือพี่เลโอพูดเองฮะ นี่ไงมันชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้
โอ้โห
มันชัดเจนอยู่แล้ว
ศิลปินไม่อยู่หนูร่าเริงมาก ศิลปินมาปุ๊บไม่กล้าเลย
ไม่ ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเขาว่าอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่า
ทำไม
เขาก็อยู่กับเรามาเป็นสิบปีหรือไม่หลายๆคนก็อายุมากกว่าเราอีก
ใช่
จริงปะเนี่ยผมผมดูนี่ Gen Z หมดเลยนะแฟนคลับรอบเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
จะเป็นในแง่ของ senior ไม่ก็ซีดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับผม
โอ้
อ่ะ
ครับ
ต้อนรับคริสสิงนะคะ SingChimon นะคะสู่ SF Friends Screening นะคะขอบคุณนะครับอ่ะให้ทุกคนทักทายแฟนๆหน่อยครับพี่คริสครับ
ครั บครับ พนักงานคริสโปรดรับไว้พิจารณา
นี่
พนักงานใหม่ SingTo โปรดรับไปพิจารณาครับ
เออ
เด็กฝึกงานใหม่เลย
ไม่เป็นพนักงานเหรอ
อ๋อเป็นพนักงานใหม่เหมือนกันครับ SING นะครับ
หัวหน้าครับ CHIMON ครับ
เออ
นี่
เลือก
เอาสิ
เจ้าของโอ
เราเป็นเวเก่งซะแล้วอ่ะ
คริสสิงซิงเอาไงดีอ่ะ
ก็ก็ พนักงานมาหมดแล้วไงก็ไม่มี
อ๋อ
บอกว่าขาดหัวหน้าไปได้ยังไง
อะไรแล้ว แน่นอนไม่มีใครเป็นหัวหน้าเป็นให้ก็ได้
เออ
เออ
เออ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 
เป็นหัวหน้านี่คุณจะทำคนอื่นเสียน้ำตาไหมฮะเนี่ย
เอ้ย
ในเรื่องเขาทำออก
ไม่เหมือนพี่จักรใช่ไหมเราอะ
พี่จักรในเรื่องเขาทำน้องพี่มาเสียน้ำตาไง
ไม่เหมือนครับ
เป็นเป็นหัวหน้าใจดี
เออ เป็นหัวหน้าใจดี
อ่า
คุณจะพากระดาษใส่ผมหรือเปล่าครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ป่าใจไปเลยครับฟุ๊บเฮ้ย
เออ เฮ้ย
ว่าแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ
ครับ
SINGกับ CHIMON นี่งานคู่นี่อันนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยป่ะ
อันนี้เปิดตัวเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นงานแรกเป็นงานแรกงานแรก
อ๋อโอเคขอโทษครับขอโทษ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 
ครับ พี่วินครับขออนุญาตใช้เวทีตรงนี้เคลียร์นิดนึงได้ไหม
อ่า
ได้เลยค่ะอ๋อ
อ่า
อยู่ด้วยกันก่อนดิ
ชิมอน
คุณคุณรู้จักเวที
อยากรู้เหมือนกัน
ผมอยู่
นี้น้อยไป
ผมอยู่กับ SingChimon มาเป็นน่าจะเป็นสิบปี
อ่า
ถ่ายแล้วโรงเรียนด้วยกันมาเป็นสิบปี
ครับ
ไปแอบรักกันตอนไหน
CHIMON พี่มินอยากให้ CHIMON มา SF Friends Screening นะคะเพราะฉะนั้นเราจะ CHIMON จะไม่ตอบเหรอ
เอา
พูดเล่นพูดเล่น
แต่ว่าพี่มีจะตอบให้มอนนะฮะ
เออไปปิ๊งกันตอนไหนฮะ
แอบรักนะจ๊ะคุณจะไปเวดีก็ยังไม่ค่อยชินแต่เดี๋ยวอยู่นานๆเดี๋ยวก็ใจอ่อนเอง
ไม่ค่อยชิน
เออ เจอพี่บ่อยๆเดี๋ยวพี่จัดให้
ยินดีต้อนรับฮะ
แต่แต่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ได้มา เอส เอฟ นะครับ
ครับผม
ก็
Friend Screening เออ
ใช่เพราะว่าผมเห็นก่อนหน้านี้ก็มาด้วยกันปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อใช่เคยมา
ใช่แบบ
ใช่
แล้ว
มาด้วยกัน
เคยมาด้วยกันแล้ว
ใช่
ครับผม
แต่รอบนี้มีคุณมาด้วยไงครับรู้สึกไงบ้าง
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ดีครับ
ถึงแล้ว
โอ้ยมัน
อยู่อย่างนี้ก็อุ่นใจครับ
ดูฝั่งขวาดูฝั่งขวา
ฝั่งขวาเป็นไง
ฝั่งขวาผู้อาวุโสดูเราอยู่
นี่เราเผลอแอบยิ้มอยู่หรือเนี่ย
เออนะฮะอ่ะก็เรียกว่าเป็นแบบว่างานคู่งานแรกเลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ดีใจด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันบ่อย
จริง ใช่แล้วจริงทางแก๊งนี้เป็นสายชมภาพยนตร์อยู่แล้วค่ะก็จะมาดูหนังกับพวกเราบ่อยๆอยู่แล้วด้วยนะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ
ครับ สาธุครับพี่มินครับ
มา
ๆโอ้โห เสียงหวานเลยนะ นะครับอ่ะพี่คริสพี่สิงห์ล่ะนะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มาดูหนังพร้อมกับแฟน
ครับ โหดีมากๆเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้มาแบบว่าเจอกันแล้วก็จะมีเกมมาให้เล่นทุกครั้งอะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นอีกวันหนึ่งที่แบบเดี๋ยวมาได้มาเจอกันได้มาร่วมสนุกกันได้มาพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ๆครับผมนะครับ พี่สิงห์นะฮะ
ผมชอบ SF Friends Screening มากครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้เจอแฟนๆ ได้ร่วมพูดคุย ได้ดูหนังด้วยกัน แล้วก็ยังมีได้เล่นเกม ได้แข่งขันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ได้กินป๊อปคอร์นฟรีด้วย
เออ
ใช่
ดีใจไหมเวลาได้มาดูหนังด้วยกันน่ะ
อะไรฮะ
ขอน้ำเสียงปกติครับ
ดีใจไหมเวลาได้มาดูหนังด้วยกัน
อ้าวแม่ก็จริงอยู่ดีครับมาด้วยเหรอเนี่ย
หืม
มันเป็นเรื่องปกติที่คนทั่วไปเขาทำกันอยู่แล้วพี่
อ๋อ
ไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษพิโสอะไรมากมาย
ครับคนทั่วไปในตำแหน่งไหนฮะ
ก็สักตำแหน่งหนึ่ง
เออ
ตำแหน่งพนักงานใหม่
เออ
แต่รับไว้พิจารณาแล้วฮะ
เออ
ครับ
ตำแหน่งไหนที่มันจะอยู่ใกล้หัวใจคุณที่สุดนะฮะ
ใกล้หัวใจ
ตอบสิตอบสิเฮียตอบ
มันเอาคืน
อย่าอยู่นิ่งสิ
มันเอาคืน
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
มันเอา อย่าใส่อารมณ์ดิ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มองไม่ใส่อารมณ์
นี่เราแอบยิ้มอยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ได้ทีเลย
นี่เรายิ้มอยู่เหรอ
ไม่มีไม่ยิ้ม
เออเขาบอกว่าสิบปียังไม่จะ
เออได้ยินเปล่าสิบปีพิจารณาไม่พอ
แล้วคุณกินสิบปีแล้ว
ครับไปต่อเลยฮะ
อ่ะพี่ว่าเราเข้าสู่ challenge ดีกว่า เพราะว่า
ได้เลยครับพี่ปุ๊บ
ครับ
สี่คนนี้ก็เป็นเซียนเกมของพวกเราเหมือนกันเนาะเราอยากรู้แต่ว่าผลโพลแฟนมันขัดกับความคิดพี่มิ้นเยอะเหมือนกัน
อยากเล่นมาก
ทำไมพี่มินคิดไว้ว่า
ตอนแรกพี่มิ้นคิดว่าเขาเล่นเกมเก่งกันหมดเลยอะ
เออ
แต่
สี่แบบคนเนี้ย แต่แฟนคุณดิสทอนความมั่นใจพี่มิ้นไปเยอะเหมือนกันเมื่อกี้
เอาง่าย
เอามาแรง
เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน
แรงของพี่มิ้นก่อนเดี๋ยวพี่มิ้นคิดว่าสี่คนนี้
ๆแรงพี่มิ้นนะอืม
เอาจริงๆป่ะ
หนึ่งถึงสี่คือใครบ้างครับ
ใจหนึ่งก็อยากรู้อีกใจหนึ่งก็หวั่นใจ
เออก็แอบกลัวเอาจริงๆป่ะ
เอาจริงป่ะถ้าหากว่าแบบข้างในข้างข้างข้างใน
ครับ
เท่าที่พี่มิ้นเคยเห็นแล้วกันภาพแรกอ่ะพี่มิ้นคิดว่าพี่พี่คริส
ภาพแรกภาพแรกอ่ะ อ่า
พี่คริสดัน
ที่ถ้าหากว่าหนึ่งข้างในสี่นี้นะ พี่พี่คริสก่อน
พี่คริส
ตามมาด้วย CHIMON พี่ SING
เออ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
พี่มิน
ฮะ
ในเรื่องความจริงจังในการเล่นเกมอะสำหรับผมผมให้พี่สิงห์
ไม่เพราะว่า SINGTO อ่ะจะ ปราณีต
อะไรนะครับ
ซึ่งพอไปเจอเกม
ปราณีต
อ๋
ปราณีต
SINGTO จะปราณีตเกิน
ออ่าอ่า
แสดงว่าพี่มิ้นไม่ดูสตาร์ลิมปิกปีปีก่อนหน้านี้
อ๋อ มันเป็นยังไงวะสิงห์มันเป็นไงวะ
ความความปราณีตของพี่สิงห์ก็มี
ปราณีต
แต่บางทีแฟนเขาบอกปราณีกันบ้าง
<laughs>